ช่องอีสานบ้านนาพามวนจ้ะพี่น้อง พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อ่ากด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ในเด้อจ้า กดติดตามทั้งช่องคุณแม่ไว้ในเด้อจ้าพี่น้อง ขอฝากช่องน้อยๆในเด้อจ้าพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า โอ้เลี้ยงมามาจักปีแล้วพอ
โอ้ยหลายปีแล้ว
จนว่าได้งัวหลายปานนี้ จักโตแล้วพอเดี๋ยวนี้
โอ้แปดตัวเลย
แปดโต จะเลี้ยงที่แรกจักโตนี่
ยังที่แรกสามตัวซื้อมาแม่ลูก
โอ้ บ่ ซื้อมาแม่ลูก อันลูกสองบ่หรือลูกในท้อง
ลูกสอง
โอ้
ตัวนึงน้อยตัวนึงห้องสิใหญ่นี่ละ
เออได้อัน อันราคาหลายไปเลยพอ
ว่าที่กี่มันบ่แพงเนาะตะกี้
งัวลาดงัวลาดหรืองัวบามัน
งัวงัวลาดตะกี้
โอ้งัวลาดเฮานี่ติ
ตัวผสมเทียมมา
ใส่ยั่งยั่งบ่ล่ะ ยั่งบ่งัวอัน งัวแม่กกแม่เข้าแม่ยั่งบ่
โอ้มันตายแล้ว
<laughs> ตายแล้ว มันตายเอาเองบ่
มันเลี้ยงมันเขาตาย
โอ้เลี้ยงจนเฒ่าตาย
เลี้ยงกูไม่เข้าเลี้ยงจนเขาตาย
อ่อนที่ที่เหลืออยู่นี่มีแต่ลูกแต่หลานอืม แม่นเบิดบ่สายเดียวกันบ่ ที่ซื้อมาใส่อยู่
ก็ ซื้อกับแม่แม่นขายมันก็ซื้อมาใหม่นี่
โอ้ขายออกก็ซื้อมาใหม่ อืมเดี๋ยวนี้จักตัวเดียวนี่แปด
มันจะแปด
แปดตัว โอ้เดี๋ยวขอส้มเนี่ยนะ อัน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 เถิกบ่ดำๆนี่
เถอะ
บัดเวลาจะเสื่องจะเสื่องอันงัวเจ้าบ่
อันนี้ มันก็ ไง
โอ้มันหัวตะใหญ่ลูกงัวเจ้าบ่ อืม
ตรงนี้ตรงนี้
อันที่ว่าหัวตะใหญ่นี่อันเสื่องเป็นแล้วบ่พอ
เป็นแล้ว
<laughs> เสื่องเป็นแล้วได้ลูกได้ลูกออกมาบ่ ลูกมันเห็นเห็นท่านเห็นแล้วบ่
บ่
โอ้หัวตะเริ่มเสื่อง
อ๋อจะเครื่องอืม
อืมนี่บ่แม่กินอยู่นี่บ่
มันเครื่องแม่นี่แหละ
เออเอาคือท้องใหญ่บ่มันใกล้แล้วบ่
พอเดือนเดือนหน้า
เดือนหน้าก็ออก อืม
มันสวมวันที่ ยี่สิบเก้าเมษายน
โอ้สมยิบเก้าเมษาโอ
เดือนหน้าเดือนห้น้าก็เดือนกุมภาพันธ์นี่ละ
บ่บ่บ่ดอกพอสิเอาไว้ไว้นี่ดิ คันว่าสมสมเมษาโอ้สมเมษา สมเมษาก็สิออกนี่ละที่เจ้าเว้าละกุมภาเนาะ
ประมาณเดือนกุมภา
อืม ว่าเถือกจักตัวอะไรอยู่นี่
สองตัว
สอง
ตัวดำๆมันก็ตัวน้อย
โอ้กำลังขึ้นมานี่ นอกนั้นแม่เบิด เออ มีแต่เจ้าละตีเลี้ยง ยามฝนก็แม่นเจ้าผู้เดียว <laughs> ย้ายไปไสซั่น
ย่ายันก็อยู่บ้านนั่น
เราย่างน้ำงัวบ่ไหว
ก็มือได้ว่างก็มาซอยอยู่
เออ บัดบัดย่ามอันย่ามฝนเอาไปไว้ใส่สันพอ
ไว้หน้านั่นล่ะก็ตัดหญ้ากิน้แน่เอาเฟืองกินแน่
โอ ตัดหญ้ากินเคี่ยวให้กินแน่เอาไว้น้ำหน้าตลอด โอ้งัวแม่นั่นงามนะนั่น แม่แดงๆนะพ่อ
อืม มันจอยสวนเข้ากันหน่อยคนมันบ่อยู่ มันกินมันอ้วนๆดิ
เอ้าสนมันเกี่ยวกับสนเข้าบ่พอ
มันเจ็บดังมันบ่กินหญ้า
โอ้ตี เจ็บดังแล้วมันกินยาบ่แซ่บ อืม
มันไปหากินข้าวกินนั่นกินนี่โหดสวนเขาก็น่าว่าอ๋อมันจอยมันกินหญ้าว่าได้
สนเองหรือจ้างเขาเจ้ามาสน
จ้างกับตู้เตา
โอ้ยข่อยว่าอยากเว้าดอกไปสนให้ข่อยอยู่หั่น หัดอิงติ่งอยู่เสียเดี๋ยวนี้บัดนี้บา บาดตั้งข้อน่ะบาดเข้าไปเป็นสองนิ้วพุ่นพ่อ มันหายใจกึกกากกึกกากอยู่ งัวตัวนั้น แต่อีโตนมันบ่ให้จับแม่พอมันแคะไปเลย
เสียงดัง
โอ้ยแท่งดังนะ เด็กคนกระตู้เอื้อนมันโอ้กลุ่มเอาจับซอยกันมาเรื่องเครื่องถืด สนอันสองตัววังอันลงหน้าอันพอ
ไอ้เราละสนให้สามตัวน้อยๆมันดื้อโหดมันไปหากินแตะเขา
อืม ดื้อแล้วง้อกำลังดื้อ
อัน ข้องข้อก็บ่อยู่
โตโตโตงามๆนั่นท้องหรอบ่นั่น
ตัวนี้บ่
อืมโตงามๆนี่
เออ
ง้อแม่สาวท้องแรกบ่อืมท้องแรก ท้องอยู่เดี๋ยวนี้จักโตแล้วพ่อ
โอ้ย
หกเจ็ดแปด
ตัวนั้นกับตัวนี้กับตัวนี้ละ
อ่ากับตัวนี้เออ
ตัวนั้นออกกันแล้วอยู่บ้าน
ตัวนุ่งอยู่บ้านบ่เดี๋ยวนี้
อยู่บ้านมันออก ได้ ที่ออกได้ยี่สิบมื้อแล้วละ
โอ้เลยบ่เอามาน้ำหมูอืมว่าอยู่โตที่แปดไปจังได โอ้ งัวแม่นี่คือเป็นนั่น คือเป็นดากจังซี่งัวแม่นี่ งัวแม่นี่มัน มันเฒ่าแล้วบ่ฮะ
ลูกสามสี่ตัวแล้ว
ดากไอ้ข้องดากมันคือเป็นพึ่งวึ่งออกเนาะบ่ค่อยเห็นเด้งัวดากสิ ดากใหญ่ดากพึ่งวึ่งออก ลูกสามลูกสี่ โอ้เลี้ยงสำบาย
นี่ลูกมัน
ฮะ
นี่ลูกมัน
นี่บ่ลูกตัวนี้บ่เออ
มันจอยยังไงบ่นี่
เออสนเข้าละจอย
จอยโอ้ย
อ้องัว อันงัวแม่นี่ก็ลูกคอกเจ้าบ่พอ งามเนาะ สีมันแหม่สีมันมัน บ่แป้วจักมองเลยแม่สีมัน โอ้ กำลังท้องลูกแรก สมสมพออยู่คอกเนี่ยติ หรือสมอันอันใดพอ
สมเทียม
สมเทียมสมน้ำเสื้ออีหยัง
ว่าอย่างนี้ก็ล่ะ มันละพันหยังเนาะ ลืมชื่อแล้วล่ะ
มันละพันเออ มันหลายยี่ห้อเนาะ
อืม หมดเอ็ดบ่
เออ มันหลายยี่ห้อ มันข่อยก็สิบเอ็ดตัวหุ่นเดียวนี่
หลายแล้วสิบสี่สิบห้า
อ๋อขายออกน้ำตีพอ โอ้บ่อึดหมองเลี้ยงเลยเลี้ยงสบายเนาะ อืมหญ้าแถวนี้มันเขียว ที่พ่อได้แลได้เล่มอยู่ อืมพ่อใหญ่แล้วเลี้ยงงัวมาหลายปี อ๋อแม่ มาอีลามา
ห้าคนเดียวมันเลี้ยงบ่ไหว
บ่ไหวแล้วข่อยก็ขายออกสามโตละปีนี้
ขายสามตัวละ
ขายสามโตปีนี้บ่ไหว ป้าดแม่นี่ก็ใหญ่เนาะ <laughs> หัวควรยูทูบเบอร์
แม่แม่แดงแม่จะว่าเขาให้ เขาให้สามสิบห้า
จักมือ บ่ โอ้ยอย่าขายเลยพอเด้อเอาไว้ซะก่อน มันงาม เอาไว้ถ้าเอาลูกเอาเต้ามันซะก่อนเออ เลี้ยงไปสิเหรอจักปีละเจ้าหันหกสิบกว่าบ่
หกสิบห้า
เอาหกสิบห้าพอดีบ่ โอ้ซื้อเลขก็ถือตัวนี้ เอาเอาบัดนี้สิอวยเมียบ่พอ เออโอ้บืด
จะไม่ได้ใส่ละเดี๋ยวนี้
เอานี่ข่อยอยู่นี่หน้าตุเป่านี่ติดข่อยก็หน้าข่อยอยู่หันข่อยก็เลี้ยงงัวอยู่หัน เออข่อยเห็นงัวหลายข่อยก็เลยแวะ ถามมึงกันนะเพิ่นเลี้ยงงัว งัวคืองามแท้สนดอก โอ้ยฮ้อน อุ้ยมืดมองเลี้ยงละไงเอ้ย เลี้ยงแต่ปีสามแปด ปาด ปีสามแปด สี่สิบ ห้าสิบ โอ้ ยี่สิบเก้าปีแล้วตัวนี้ ยี่สิบเก้าปีแล้วเลี้ยงแต่ปีสามแปด เลี้ยงไปน้ำขายไปน้ำพี่น้องเอ้ย เออจะเสียหยังอยู่บ้านเฮา ก็เลี้ยงง้อนี่ละเพราะได้ขาย มันออกแม่แพ้ลูกมากก็ขายไปน้ำ เลี้ยงไปน้ำขายไปน้ำเนาะหากินน้ำง้อนี่ละเลี้ยง ง้อก็กินน้ำง้อเลี้ยงสร้างก็กินน้ำสร้างละเพิ่นว่าพี่น้อง เฮ็ดอะไรก็กินน้ำอันนั้นแหละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าเลี้ยงง้อบ่มีแนวเฮ็ดจะไปทำมาหากินหยังอยู่บ้านนอกบ้านนา ยายก็ไปบ่ไหวแล้วผู้หญิงเฮาอายุหกสิบกว่าก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ชายก็ยังสู้ได้อยู่เดิ เลี้ยงน้ำงัวก็ใส่น้ำงัวแล้ว เลี้ยงสร้างก็กินขี้สร้างอะแล้ว เลี้ยงงัวก็บ่กินแล้วขี้งัวกิน <laughs> กินเงินไปแล้ว โอ้คักหมองเลี้ยงนี่บ่อึดหมองเลี้ยง บ่มีคนมาแย่งเลี้ยงเนาะตาเนาะ อยู่ทางโซนพูนละบุ้ยงัวละเป็นสวนๆกันอยู่ นี่บ่อึดหมองเลี้ยง หญ้าก็เขียวดี อืมบ่ได้ให้อาหารเสริมหยังนี่เนาะ ธรรมชาติเออธรรมชาติล้วนๆเลยเดี๋ยวบ่งัวนี่ อืมให้กินบ่ไหวซื้อให้กินบ่ไหวดอก โอ้ยางมารอเบิ่ง ฟาร์มเฟี้ยงพี่น้องเอ้ยฟาร์มเฟี้ยง พี่น้องก็เจ้าอัดเฟี้ยงไว้ขายได้อจ้ะนี่เด้อ บริษัทใหญ่เด้อจ้ะนี่เฟี้ยง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ก้อนละสี่สิบบาทแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ช่วงนี้ หน้าฝนมันสิบ่ก้อนละห้าสิบพุ่นบ่นี่พี่น้องนี่ ปีกายนี่คุณแม่ซื้อเฟี้ยง แถวนี้คุณแม่ซื้อก้อนก้อนละห้าสิบ คนพะโลว่าอั่นอยากได้อีหลีบ่ คันได้อันกล้าซื้ออยู่บ่ก้อนละห้าสิบอันคุณแม่ก็ว่ากล้าว่าซั่น ปีนี้เขาเจ้าอัดไว้บักหลายเลยจ้ะพี่น้องนี่ เฟื่องจ้ะเฟื่องฟาร์มเฟื่องจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นเฟื่องหน้าปีได้จ้ะพี่น้องนี่ จักน้อยนี่ก็ช่วงเอ่อ เมษาเดือน เดือนเมษาพฤษภานี่ก็ เป็นหน้าปังแล้วจ้ะพี่น้องเป็นเฟื่องหน้าปัง ช่วงนี้เป็นเฟื่องหน้าปีอยู่จ้ะนี่ อันนี้ฟาร์มตัวนี้โกดังในใหญ่จ้ะพี่น้องใหญ่เด้อนี่ ช่วงนี้จ้ะโกดังใหญ่ ที่สองโกดังนี่จ้ะพี่น้องนี่ สองโกดัง ผู้ใดสนใจเฟื่องเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สนใจเฟื่องจ้ะพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลอันนี้ อันเฟื่องบ่งามหรอกจ้ะนี่เฟื่องบ่งาม เพิ่นเลยอัดแยกมาไว้ต่างหากอันนี้รู้สึกว่าสิเป็นอันต่อมันจ้ะนี่ เป็นต่อมันนี่นี่ ต่อแก่นๆต่อ ต่ออันดินมันน่ะต่อติดดินนะพี่น้องนี่เพิ่น อัดมาไว้เห็นก็จะเอาไปเฮ็ด ใส่ต้นไม้นะจ๊ะพี่น้องนั่นนี่เฟื่องนี่ ไปใส่ต้นไม้ อันนี้คือสิเป็นก้อนละเศร้าบาทบ่หรือ หรือเศร้าหาละจ้ะซุ่มนี่ แล้วซึ่งงามๆนี่ก้อนละสี่สิบบาทจ้ะนี่ เฟื่องหลายจ้ะพี่น้องนี่โกดังใหญ่จ้ะ ใครไกลสนใจ เดี๋ยวเอาเบอร์ให้พี่น้อง นี่เด้อจ้าพี่น้องเบอร์เพื่อนพี่น้อง เบอร์ที่ฟางอัดก่อนจ้ะพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลสนใจเด้อพี่น้องโทรมาหาเพิ่นได้เด้อจ้า ติดต่อสอบถามได้เลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้า มีโชคมีลาภในปีใหม่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า